ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ อ่าครับมื้อนี้ พามาเบิ่งงัวงามพ่อใหญ่สีครับมื้อนี้ อ่ายินข่าวว่าเพิ่นสิเปิดแบ่งแม่บอกแม่หนึงก็เป็นเป็นแม่ของสองตัวนี่แหละครับนี่ พูดครับตัวหนึ่งเดี๋ยวพ่อใหญ่อั่น จูงตัวพุ่นไปอีกจักหน่อยนะให้เพิ่นเบิ่งผลงาน ลูกแม่บอกสิแบ่ง นี่ครับ เป็น เป็นลูกของอะไรเขาไงตัวนั้น
ตัวใหญ่ลูกปีศาจแดง
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่นั่นเป็นลูกปีศาจแดงครับตัวใหญ่ตัวเพิ่นจูงเพิ่นจับเข้าไว้
ตัวน้อยนี่ หนึ่งหกห้าพีเอส
ตัวนี้พี่
พีเอสหนึ่งหกห้า
พีเอสหนึ่งหกห้า ได้จักเดือนแล้วไงตัวน้อยนี่
ตัวน้อยนี่หกเดือนกว่า
ตัวน้อยได้หกเดือนกว่า
ความสูงกับเบิ้งพ่อใหญ่ที่ยืนเทียบนี่
อ่า พ่อใหญ่สูงหลายปานใด
พ่อใหญ่สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
พ่อใหญ่เพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
เพียงกินนมพ่อใหญ่แล้ว อยู่ประมาณ
เบิ่งรอครับเนื้อหนังหนาเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเพิ่น
ประมาณร้อยสามสิบได้แล้วตัวน้อย
ตัวน้อยนี่
ร้อยสามสิบบวก
อ่าร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบบวก นี่ครับเบิ่งแม่เบิ่งลูก ความใหญ่ความหนาความลึก หนังย่นๆครับผู้ใดมักแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิแบ่งแม่บอกไปให้เลี้ยงครับ
อ่า โอ้ถึกว่าถึกใจได้ฮอดน้อง
อ่าตัวเอี้ย เว้าถือใจได้ฮอดน้องนะท่านครับอ่าตัวตัวเอี้ยนี่จักเดือนหรือว่าไงจักเดือนจักนี่แล้ว
อ่า ตัวเอื้อยนี่สิบ พ่วมย่างเขาสิบหก
ตัวเอี้ยสิบหกเดือน ตัวน้องนี่
ตัวน้องนี่หกเดือนกว่า
ตัวน้องนี่หกเดือนกว่า ตัวน้องหกเดือนกว่าโอ้น้องนี่ เนื้อหนังคักเป็นคักครับพี่น้องครับ
อืม พีเอสหนึ่งหกห้าสุดยอดเลยหนังย่นย่น
เป็นลูกลูกหลอดลูกพีเอสหนึ่งหกห้าเพิ่นว่า ได้จักเดือนก่อนไม่ลืม
หกเดือน
ตัวนี้ได้หกเดือนหกเดือนเศษครับ
เศษเศษ
เป็นงัวลูกละปีปีละลูก
ปีละลูก
นี่ครับ
แม่กระท่อง
นี่ตัวน้อง
อ่าแม่กระท่องแล้ว
เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะพาไปเบิ่งแม่ครับเดี๋ยวเบิ่งลูกผลงานเท่ากันเบิ่งผลงานลูก ผู้ใดมักใหญ่ๆหนาๆตันๆนี่ครับ แต่ตัวนี้ที่เป็นเอี้ยครับนี่ตัวนี้ นี่ครับเป็นเอี้ย เอี้ยก็งามเหมือนกันครับใหญ่หนาลึก อ่า
เกิดวันที่สิบกุมภาหกสามเปื่อย
เงา
สิบกุมภาหกสามเปื่อยเกิด
ตัวเอี้ยนี่นี่ครับตัวนี้เกิดวันที่สิบกุมภาหกสาม อ่าก็ได้ประมาณ
อะไรนึง
สิบกุมประมาณปีกว่าครับปีกว่า งามหนาลึกนี่ตัวน้อง ผมก็นั่งอยู่ทั้งรถเข็นนี่แหละครับ อ่านั่งอยู่ท่าเล้ง ผมย่างมาได้ก็เลยเดี๋ยวทายยืนไทยให้พี่น้องเบื้องแนวนี้ครับ เบื้องรถครับนี่ ลูก มาบ่ามาไงจูงแม่มันมาทางพี่ เดี๋ยวสิให้เบื้องแม่บ่าครับนี่เบื้องผลงานลูก เบื้องลูกรถครับคักเป็นคักครับ เด็ดขาดคักๆเลยครับนี่ นี่ตัวตัวเอี้ยนี่ก็ ตัว
ว่าหูกเลย
ตัวใหญ่นี่ก็หนาลึก ครับผมนั่งอยู่เทิงรถเข็นไทยให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่น เอาแม่บอกที่เพิ่น สีแบ่งพี่น้องเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกอยู่ฟาร์ม อ่าพี่พ่อใหญ่จุงมาฟังนั่งพี่เด้อมันจังสีเห็น
มาละมาพี่มาพี่มาพี่มา
เดี๋ยวจะมาฟังมาเบิ่งตัวแม่ครับมาฟังราคานำกัน
มาแค่ถ่ายรูป เพิ่นนี่
อ้าว ลูกกัน นี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับสามตัวนี่ ทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับนี่ครับเป็นแม่ของ ของลูกสองตัวนี่ครับนี่ครับเป็นแม่บอกที่เป็น สีแบ่งพี่น้องไป เลี้ยงครับ ตัวนี้ท้ายสูงหลายไปแน่นอนไปแม่แม่สีแบ่งนี่
ห่วยมันก็ไล่พอใหญ่นี่แหล้วเนาะเพียงไล่พอใหญ่นี่อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบ่
ไล่ อ่าท้าย
ได้อยู่ดอกร้อยห้าสิบบวก
ท้ายนี่ เอามาทางพี่มาทางพี่ ท้ายนี่ท้ายนี่สิสูงประมาณร้อยห้าสิบเนาะเอาร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาตลับเมตรมานำครับเมื่อนี้
อืม เออเออเอาเอาเอาร้อย แมน แมนแมน
เอาร้อยสี่สิบบวกขึ้น
มาละมาพี่มาพี่
อ่า มันจะสิได้อยู่แล้วนะครับร้อย ร้อยห้าสิบนี่อาจจะได้อยู่แล้วนะครับ
จอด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 ลูกจอด เอาร้อยสี่สิบห้า
อ่าเอาร้อยสี่สิบห้าบวกครับนี่ครับแม่นี่ อ่าท้ายท้ายเพิ่นรับประกันร้อยสี่สิบบวกขึ้นแน่นอนร้อยสี่สิบห้าบวก ได้แน่นอนครับนี่ครับ อ่าจะเป็น งัวนี่ได้จักปีไหมลูกที่เท่าไหร่แม่นี่
ว่าแม่นี่ได้สี่ปี
งัวแม่นี่ได้สี่ปีครับ
ครับได้สี่ปี
สี่ปี
ลูกสามค่าท้อง
ลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้อง
ไปไล่มัน ซอยเพิ่นเป็นทางนี่นะลูกสามในท้องครับนี่ นะครับ แม่ลูกเบิ้งเห็นแม่เขาแนวจังซี่นี่เบิ้งให้ผลงานลูกรถครับเบิ้งรถนั่น ผลงานลูกถ้าพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเขานี่คือสิคักขนาดครับนี่
จอด อืมดี
เบิ้งครับ
โอ้อยากได้กะคันอยากได้แม่กับลูกจังสี่กะ
อ่า
ได้ราคาก็ปล่อยให้
คันได้แม่ลูกนี่ก็ปล่อยให้แม่ว่าพ่อใหญ่
เออเออปล่อยให้คันได้ราคาเอาไป
อ่าเดี๋ยวสิมาถามฟังราคาได้บาทนี่
เออเอาไป
ราคาตาแม่นี่พ่อใหญ่จะเปิดเปิดไปหลายปานใด
อันราคาแม่นี่พ่อใหญ่เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ด
ราคาตาแม่นี่ อ่าแม่นี่เพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับพี่น้อง อ่าราคาตาแม่เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ด
เออ
อ่าแม่นี่ท้องจักเดือนละพ่อใหญ่นี่เจ้านี่
ท้องสองเดือนเศษ
ท้องสองเดือนเศษ
ก็ยังยังอยู่เลย
สองเดือนเศษ
อ่า
อ่าถ้าผู้ใดสนใจ
ท้องกาเล็ดท้องกาเล็ด
โอ้นี่ครับตัวนี้อ่าเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่า
ท้องของเจ้ากาเล็ด
ตอนนี้ท้องได้สองเดือนกว่า
หกแปด
ท้องกาเลสหกแปด อ่าผสมนี่ตะพอได้ดีเลยครับนี่เบิ่งลูกผลงานลูก ลูกมีทุกรุ่นเลยครับนี่ตั้งแต่ตัวแรกจนหอดตัวที่สามในท้องเป็นลูกสาม ลูกสามในท้อง
เอ้ยอย่าพักกันยางดูเลยดอกเว้ย
อ่าโซ่กล่องยางยางนี่เบิ้งครับใหญ่น้องเบิ้งดากเบิ้งก้นโอ้ยหนาครับครับเนื้อหลาย
อย่าวนกันได้ดอก
ไผมักง่วงงามนี่ มาหาเพิ่นได้ครับเอาเบอร์โทรจักบาทกันนะพ่อใหญ่เพื่อพี่น้องเพิ่นที่สิสนใจสิมาเอาไปเลี้ยง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดสองเจ็ด
สามเจ็ดสองเจ็ด
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด อ่าพ่อใหญ่ศรีนะครับเนาะ
แมนพอใหญ่สีบ้านโนนสูง
เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ศรีบ้านโนนสูงตำบลนาเวียง
อำเภอเสนาง
อำเภอเสนาง
อำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าอยากชมตัวจริง เข้ามา โทรมาถามทางเพิ่นก็ได้ครับ
มาบ้านโนนสูง
ส้มตัวจริงอยู่บ้านโนนสูง อ่าส่วนใครอยากได้เป็นแม่ลูกนี่ก็โทรมาเว้ามาคุยราคากับเพิ่นครับเพิ่นก็เปิดให้คือกัน ถ้าอยากได้แม่ลูก
แม่สาวคันเว้าถือใจเพิ่นก็ได้ว่าสันไปน้ำบน
นี่ครับแม่ก็ได้กินยาดีครับลูกปีละโต เพิ่นว่า เพิ่นว่าถ้าอยากได้สามโตนี่ ถ้าเว่าถือใจกัน กะเพิ่นก็เอาให้ได้ครับสามโตนี่
เลี้ยงได้เบิด
แบ่งได้คือกันครับขอแค่ราคาตรงกันครับเพิ่นว่า นี่ครับ ลูกนี่ผมก็ว่าเป็นตะเลียงอยู่แล้วแม่ แม่อาจจะบ่งามปานใดครับเพราะว่าเขามันเป็นเขาตู่แต่ว่าใจลูกนี่
เขารวย
ว่านั่งแบบครับเบิ่งรวด
เขารวย
ลูกแม่เบิดทุกโตครับในท้องนี่อาจจะจะแม่นำก็ได้ผมว่า
เพราะว่าตระกูลเขามาจังสี่ตระกูลเขาบ่ได้ลูกเถิก
นี่ครับ ตระกูลได้แต่ลูกแม่ บ่ได้ลูกเถิกจักเทียบ่พ่อใหญ่
แมน
เป็นงัว
มา มาแต่ปูแต่ปูเขาพุ่นแล้ว
สี่ปี เป็นงัวสี่ปี ลูก
แต่ปูแต่ปูเขากับบ่ได้ลูกเถิกจักโตได้แม่รุ่นล้วนเลย
ลูกสามในท้องท้องสองเดือนท้องนี่รับประกันอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะท้อง
เออรับประกันนะเนาะป่านนี้แหละหีจนหดได้
ท้องรับประกันครับ
ใกล้สิสามเดือนล่ะ
อ่าบ่
มันน่ะเฮาบ่มีหมอตรวจหมอเอ็กซเรย์
ตำหนิอีหยังนี่ก็ มีบ่พ่อใหญ่ตำหนิงัว
ตำนี้บ่มีดอกบ่มีน้อมจริงบ่มีหลอดมี
นมตอกนมติงขาทุกขาถอนอิหยังก็บ่
หีออกหีหยังบ่มี บ่มีรับประกัน
บ่มีตำหนิครับเพิ่นรับประกันอยู่ครับ
รับประกันซุ่มนี่
บอกง่ายๆเพิ่นรับประกันครับมาเบิ่ง มาเบิ่งน้ำเพิ่นได้ นี่ครับ ผมก็ว่า ถ้ามีเงินพอเอาไปเลี้ยงอยู่ครับ
ราคา
บ่ว่า
ต่อได้เป็นหาบผลได้ราคา
จ่ายลูกงาม มึงว่าครับเนื้อหนัง สุดยอดเลย เอ่อราคานี่ก็ต่อได้หลายทีเป็นไงถ้าราคาก็ได้แต่ว่ามาคุยกันเนาะ
เออต่อ มาแต่มาคุยถือกันกัน
คันเว้าถือกันนี่เพิ่นง่ายอยู่ครับพ่อใหญ่
แบ่งรถดอก
คันเว้าถือกัน
คุยถือกันกับแบ่งรถบ่ได้ยาก
ครับ จังเอาเบอร์โทรอยู่จักบาทกันนะพ่อใหญ่เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดสองเจ็ด
สามเจ็ดสองเจ็ด
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
พออนสี
พ่อใหญ่อ่อนสีครับ
บ้านโนนสูง
อ่าบ้านโนนสูงอาจไผ สนใจก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นได้หรือว่าเขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับไผมักงัวงาม
เอาไปตีแบนตีเอฟได้ ไปตีเอาเองเลย
อ่าเพิ่นว่าเอาไปตีแบนตี
ไปตีแบนตีเอฟได้
F ได้ครับ ตีได้ก็จะตีได้ เอฟ หนึ่งครับ
เออถ้าแม่มีใบตี เอฟ สองได้ผัน
ครับ
เขาหาใบบ่เห็นมือไปซื้อนั่น
แม่แม่
เออเออแม่นเออ
แม่หาใบบ่เห็นครับก็เลยได้เป็น
ที่เป็น เอฟหนึ่งละ
แต่ว่า แต่ว่าตี เอฟ สอง ได้ครับตัวน้อยนี่ตี เอฟ สอง ได้ครับเพราะว่าต้อง ต้องตีตีแม่เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง กับตัวน้อยได้ แต่ว่าแม่สาวใหญ่นี่ ตี เอฟ สอง บ่ได้ครับต้องตีได้ เอฟ หนึ่ง
มัน
นี่ครับ
เขาผัดบ่สนใจน้ำใบปะเนี่ยเขาว่าหาบ่เห็นกระช่างหัวมันถอพวันนะมือไปซื้อ
ครับโอ้ย ขอให้แค่ง่วงงามมาไง
อืม
อ่าขอแค่ง่วงงามครับซุมื้อนี้
ผัดบ่ห่วงคือซุม
บ่เกี่ยวกับใบครับใบแค่เป็นจดประวัติสายพันธุ์อันนี้ซื่อๆขอแค่ให้มันงาม
นั่นปานใด เออ
เพราะว่าเขาเลี้ยงง่วงงามเขาบ่ได้เลี้ยงใบ นี่ครับ สนใจก็จัง ติดต่อเบอร์โทรเพิ่นมาครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้อง
งัวนี่เชื่องมากๆเลยเชื่องหู
กดไลค์กดแชร์
ทั้งหูนี่สุดยอดเลยงัว
กดติดตาม กด subscribe ให้ช่อง YouTube อ่าหนุ่มรถเข็นน้ำครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม